เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยพลกลิ่นจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมด้วยอาจารย์ปัญชรีเต่าทอง รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาจารย์ดร.สุทธิสาเชนชาญ รองผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ และครอบครัว เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 44 รูป เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคล และเพื่อร่วมส่งเสริมอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของไทย เนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่า พ.ศ. 2568 และต้อนรับปีใหม่ พ.ศ. 2569 ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดโดยจังหวัดลพบุรี ร่วมกับเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีคุณวีรพงษ์ฤทธิ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระภาวนาวชิรมงคล วิ รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดป่าธรรมโสพล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โอกาสนี้ก่อนเริ่มกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้นำผู้ร่วมงานยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 93 วินาที เพื่อน้อมถวายความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย